ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ AGS_Phet กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาสอนการเล่น online ในส่วนของ ppsspp นะครับก็เห็นมีคนถามกันเยอะว่าผมเล่นกับเพื่อนยังไงใน Monster Hunter นะครับก็คือใช้แค่ 2 แอปนี้เลยนะครับก็คือเจ้าZero Tier 1 กับแอป ppsspp นะแค่ 2 แอปเลย ก็วิธีการเข้ากับเพื่อนนะครับขั้นแรกเข้าไปที่แอปของ Zero Tier 1 นะครับ เวลาที่คุณผู้ชมโหลดมาใหม่ครับก็จะเป็นหน้าโล่งๆอย่างนี้นะฮะกดไปที่ตัวบวกนะครับด้านบนขวาเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ใส่โค้ดตัวนี้ลงไปครับตัวนี้เลยแล้วก็กดติ๊กถูกนะฮะ แล้วก็กดไปที่ Add Network นะฮะ แค่นี้ก็จะขึ้นมาแล้วแล้วก็กดเปิดครับ ก็จะขึ้นเป็นว่า Public PSP นะครับส่วนด้านซ้ายล่างก็จะขึ้นว่า online นะฮะจากออฟไลน์ก็จะเป็น online ครับเสร็จแล้วก็มากดเข้าไปในตัวของเซิร์ฟเวอร์นะครับกดเข้าไปเลยก็จะมีตัวของ IP ด้านล่างนะครับที่เขียนไว้นะตัวข้างล่างนี่เลยก็จะเป็น 10.144.17.2 ของอะไรก็ว่าไปนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเรามี 4 คนเนี่ย เราก็เลือกเอาสักคนหนึ่งว่าเพราะว่า IP ของแต่ละคนจะต่างกันออกไปนะครับอย่างถ้าเกิด ผมเลือกมา1คนตอนนี้ผมใช้ของ Snowbar อยู่แต่อันนี้จะลองเอาของผมไปใส่ดูนะครับ เสร็จแล้วก็จำตัวเลขนี้ไว้นะฮะแล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับกดติ๊กถูกให้หมดทั้ง2อันเสร็จแล้วก็ไปเข้าที่แอปของ ppsspp ครับผมโอเคครับมาในส่วนของ ppsspp นะครับก็เข้าไปที่เกมที่เราจะเล่นนะฮะ เข้าไปที่การตั้งค่าครับเข้าไปที่เครือข่ายแล้วก็กดติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ3อันนี้ แล้วก็ใส่ IP เดียวกันกับที่เราไปดูในแอปเมื่อกี้ครับใส่เข้าไปแล้วก็ กดเข้าเกมไปนะฮะแบบนี้เลย โอเค แค่นี้ครับก็เล่นได้แล้วก็ให้เราก็เข้าไป เพื่อนก็ใส่ IP ของเรานะครับถ้าเกิดอยากให้เราเป็นคนสร้าง คือใน4คนนะเลือก IP ของใครสักคนครับแล้วก็4คนต้องใส่ให้เหมือนกันแล้วก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าไปแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับมันจะค้างไว้เลยแบบนี้ก็คือคุณผู้ชมต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพราะตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi นะมันก็จะเชื่อมไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะไม่รู้ว่าคนอื่นๆเป็นกันหรือเปล่าแต่ว่าผมเป็นนะครับมันก็จะหลุดแบบนี้เลย ก็คือมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตเข้านะฮะใช้ Wi-Fi เข้าไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเปิดเน็ตก็เข้าได้ครับ ก็น่าจะประมาณนี้มั้งใครที่ มีเซิร์ฟหรือว่ามีการ เข้าอย่างอื่นที่มันง่ายกว่านี้หรือการเข้าอย่างอื่นที่มันใช้ Wi-Fi ได้ก็ช่วยแนะนำได้นะครับแต่ว่าที่ผมใช้ตอนนี้คือมันง่ายเพราะมันใช้แค่2แอปแล้วก็การมันไม่ต้องไปสมัครอะไรวุ่นวายนะฮะแต่ว่า ข้อเสียคือมันน่าจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแค่นั้นแหละฮะ ก็น่าจะแค่นี้ครับโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ไปด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ